ฉันให้สัมภาษณ์กับทุกสื่อไปแล้วนะ ว่ามันเป็นการเข้าใจผิด แต่ก็ไม่เห็นมีสื่อไหนจะเขียนถึงคำพูดฉันเลย มีแต่เขียนว่ารุธออกจากบ้านไปอยู่คอนโด
คุณผู้ชายออกจากบ้านนี่หมายถึง คุณผู้ชายออกไปอยู่กับอีคุณออนใช่ไหมคะ
สิ่งที่เขาทำเขาวางแผนไว้หมดแล้วล่ะ เขาออกจากบ้านไปอยู่คอนโดกับออนอินแต่ก็ไม่มีสื่อไหนเขียนถึงชื่อออนอินเลย มีแต่เขียนว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องออกไปจากบ้านเพราะทนเรื่องฉันกับผู้ชายไม่ได้ เขียนว่าฉันคบชู้มานาน รุธเป็นผู้ชายที่น่าสงสาร ส่วนฉันเป็นเมียที่เลว
คุณผู้หญิงคะ เหมือนแม่คุณผู้หญิงจะโทรมาค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่
วีรู้ข่าวหรือยังลูก พวกผู้บริหารมหาวิทยาลัยตกลงลงมติให้อนิรุธ รักษาการตำแหน่งแทนคุณพ่อ
นี่พอกระแสข่าวของวีกับคุณเจนจบเลยทำให้ทุกคนตัดสินว่าวีผิดแต่รุธถูก นี่ วีกำลังจะเสียมหาวิทยาลัยที่คุณพ่อสร้างมาให้กับรุธเพราะวีอย่างนั้นเหรอคะ
ที่ข่าวมั่วๆออกมาแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าอีคุณออนกับเพื่อนของมันสร้างข่าวขึ้นมาแน่เลยค่ะคุณผู้หญิงถ้าเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้หญิงต้องไปเจอนักข่าวแล้วก็บอกความจริงไปเลยนะคะ
ต่อให้ฉันพูดความจริง แต่ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากได้ยิน เค้าก็ไม่เขียนความจริงให้ฉันหรอก แล้วฉันจะออกไปพูดให้เสียเวลาทำไมล่ะ
แล้ว คุณผู้หญิงจะทำยังไงล่ะคะไหนจะเรื่องข่าวไหนจะเรื่องยี มาแอบฟังอะไรอีกล่ะฮะ
เปล่าเปล่าค่ะหนูไม่ได้แอบฟังค่ะ พอดีว่าหนูกำลังจะออกไปทำงานแล้วก็บังเอิญเดินผ่านมาตรงเนี้ยค่ะ
นวลเขาก็พูดไปเรื่อยน่ะเธอกำลังจะไปทำงานใช่ไหม ถ้างั้นก็รีบไปเถอะ ยังไงฉันฝากดูด้วยนะเพราะฉันอยู่ในช่วงลาหยุดน่ะ ถ้ามีอะไรด่วนก็โทรมานะ
ค่ะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิง ทำไมคุณผู้หญิงไม่ถามยายนุดีเรื่องท้องไปเลยล่ะคะ
เธอจะให้ฉันถามเขาว่าอะไร
เอ้าก็ถามไปว่าท้องกับใครใครเป็นพ่อของเด็กคุณผู้หญิงไม่อยากรู้หรอคะ
แล้วฉันจะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
ก็เผื่อว่าพ่อของเด็ก อาจจะเป็นคุณผู้ชายไงคะ
นี่ นุดีเขาเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเองนะ
ก็ไม่ได้หมายความว่ายายนูดีกับคุณผู้ชายไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ ดีไม่ดีที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ อาจจะเป็นแผนของคุณผู้ชายก็ได้นะคะใครจะไปรู้
ถ้านุดีเขาแอบมีอะไรกับรุจนท้องอย่างที่เธอว่า ก็แปลว่าเขาสองคนนั้นแอบมีอะไรกันมานานแล้ว แล้วถ้าฉันถามเขาตรงๆเขาจะตอบฉันอย่างนั้นเหรอ
แปลว่าคุณผู้หญิงก็คิดเหมือนนวล แต่คุณผู้หญิงไม่อยากถามตรงๆเพราะว่าอยากหาความจริงด้วยวิธีอื่นใช่ไหมคะ
แต่ฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะร้องไห้ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉัน ยังได้มีเธอ และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้